ไมค์ทองคำเด็กครั้งที่ 5 รอบชิงชนะเลิศนะครับผ่านมาแล้วครึ่งทางน้องๆสองคนนั้นทำหน้าที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับมาถึงคนต่อไปครับขาแดนตัวจิ๋วเต้นแรงเกินร้อยน้องพอใจ
วันนั้นที่พี่ทีมงานมาประกาศผล พี่เขาก็โทรหาป้าสุนารี แล้วทีนี้ป้าสุนารีก็เลยบอกว่าผ่านค่ะหนูก็เลยดีใจค่ะ
ตอนที่รู้ว่าน้องติด1 ใน 4นะคะ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของน้อง แล้วน้องก็ยังเด็กอยู่ อายุยังน้อยนะคะ แต่ว่าในเรื่องของความสามารถ แม่ก็ภูมิใจนะคะ ที่น้องได้มีความพยายามที่จะ ฝึกฝนด้วยตัวเอง เรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ ดูจากYouTube ในรอบ final นะคะ ในเรื่องของการเตรียมตัว ก็ให้น้องพยายามให้น้อง ร้องบ่อยๆ ฟังบ่อยๆ นะคะ ก็ให้กำลังใจน้องส่วนนี้ค่ะ
ภาพรวมของน้องพอใจที่เลือกเพลงนี้นะผมว่าโอเคเลยนะผมว่าลงตัวเป็นการลงตัวที่ค่อนข้างดีมากๆเลยด้วยความน่ารักของน้องด้วยจังหวะด้วยแนวเพลงด้วยการที่น้องออกมาเต้น ผมว่าทำให้คนดูประทับใจแน่ๆครับเพลงนี้ ข้อควรระวังของน้องพอใจคือเรื่องของจังหวะคือน้องเต้นด้วยโอเคฮะอันนี้มีความน่ารักแต่ว่า ในเรื่องของจังหวะเพลงนี้เนี่ยสัดส่วนของคำที่จะต้องแบ่งให้ลงจังหวะเนี่ยผมมองแล้วค่อนข้าง ยากสำหรับพอใจ ผม แนะไปบ้างแนะนำไปบางส่วนในเรื่องของจังหวะว่าจะทำยังไง แต่คราวนี้ก็ต้องดูกันว่าวันนั้นเนี่ยน้องจะทำการแสดงทำการโชว์ออกมาได้ดีมากน้อยขนาดไหนครับ
ท่านผู้ชมค่ะเมืองกาฬสินธุ์ค่ะขอกำลังใจให้น้องพอใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ไปพบกับน้องพอใจในบทเพลงไงง่อง
และพอแต่เปิดผ้าม่านกลาง ผ้าม่านกลาง สาวหมอลำสิพามวนคนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวนออกมามวนหน้าเวที
สั่นสู้เลยอ่ะ
โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาย่อมาย่อกับความโศกทิ้งไปไผบ่ฮักก็สั่งหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาไหมแต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่หมอลำ เงินบุญอยู่ใส่ขอแต่ได้ยินเสียงฝนสีตกฟ้าพาเปรียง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 บ่เคยเขียนจากเถื่อเก่งสดสเรือหมอลำบ่เคยเบื่อหมอลำอยู่ใส่พุทธศาสนาสันเสือย้อนพันเปิดพันเบื่อย้อนที่ฝนไงงองอ้าวไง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 งอง เพิ่นหญิงพร้อมบ่ค่ะเพิ่นเทพร้อมบ่ค่ะคือสอเทียบมา สิพา ยาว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 สลัมเจ้ายาวยาวยาวชีกองเฮาอย่าเศร้าอย่าซึมตรึมตรึมตรึมนาพี่นั่นตรึมตรึมตรึมมันให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไป เป็นกันไงงองเบอร์สันหัวปอดผู้ใดเต้นเอาไว้ทีกระบอสองข้อมันวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจ มามัว เพื่อนหญิงพร้อมบอกค่ะเพื่อนเทพร้อมบอกค่ะคือโซเทียบมา สิพา ยาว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 สลัมเจ้ายาวยาวยาวชิกองเฮาอย่าเศร้าอย่าซึมตรึมตรึมตรึมนาพี่นั้นตรึมตรึมตรึมมันให้มันลืมลืมคนที่ที่เราไป เต้นกันไงงงเบอร์สันหัวปอดผู้ใดเต้นหน้าเวทีบอสองข้อบุญวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจ มากมัว
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
เอาเสียงมาหน่อยจ้า ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ด้วยนะครับ โอ้โหน้องพอใจผลงานตัวเองไหมลูก พอใจไหมคะ
พอใจค่ะ
ถ้าเต็ม10ได้ให้กี่คะแนนดีคะ
10 คะแนนค่ะ
10 กันเลยนะฮะ ไม่รู้จะบอกถึงใครหรือเปล่าเขาขอ10คะแนนเต็ม เลยนะคะเหนื่อยไหมคะลูก
ไม่ค่ะ
โอ้อีกสัก2เพลงไหวไหมคะ
ไม่ไหวค่ะ
<laughs> เพราะวันนี้ได้แค่คนละ1เพลงเท่านั้น อันนี้เป็นสาวน้อยมาจากจังหวัดอะไรคะ
มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
โอ้สาวกาฬสินธุ์กองเชียร์มากันเยอะเลยเอากองเชียร์ขอเสียงหน่อย โอ้โหมีใครมาเชียร์บ้างนี่น้องพอใจ
ก็จะมีคุณแม่คุณพ่อคุณย่าคุณป้าคุณยายพี่ค่ะ
โอ้โหมากันหมดบ้านเลยตื่นเต้นไหมเราเป็นเด็กสุดเลยเนี่ย
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
แล้วทำไงให้หายตื่นเต้นมีวิธีไหมทำไง
<laughs>
ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมลูก กลัวไหมเราตัวเล็กสุดกว่าเพื่อนอายุน้อยสุดกว่าพี่ๆเขาเนี่ยต้องมาแข่งขันกันเนี่ย กดดันไหมลูก
ไม่กดดันค่ะ
สบายๆใช่ไหม
ค่ะ
อยากได้กี่คะแนนวันนี้เยอะๆเลย
10 คะแนนค่ะ
อ้าวมาฟังว่าเขาจะได้10หรือเปล่า ครูสลาเชิญครับ
อยากบอกว่าวันนี้การแสดงโดยรวมของพอใจน่าพอใจสมชื่อเลยลูก ตัวเองก็พอใจคนดูก็น่าจะพอใจ
ค่ะ
นะครับ เป็นคนที่กล้าแสดงออกและก็เก่งแม่นจังหวะ
ค่ะ
ร้องออกมาเนี่ยใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่ แสดงออกในนามความมั่นใจ
ค่ะ
ตั้งแต่การเปิดตัวการเล่นกับ จังหวะ
ค่ะ
ร่วมโชว์ทุกอย่างมาครบ
ค่ะ
แต่ว่าจะมีเรื่องปัญหาด้านการคุมเสียง
ค่ะ
หน้าเวที มันก็จะมีลูกไหลบ้างแต่ไหลอย่างไรก็ยังน่ารักอยู่แต่ก็น่าพอใจอยู่ครับเก่งมากลูก
ขอบคุณค่ะ
ลุงโน้ตครับ
ลุงโน้ตพอใจในตัวของพอใจมาก
ค่ะ
2 พอ 3 พออยู่ในตัวลุงโน้ตเลย
ค่ะ
วันนี้ถ้าตัดสินด้วยการโชว์ด้วยการเต้นนะลูก
ค่ะ
พอใจ
ค่ะ
ชนะเลิศ
ค่ะ
แค่นี้จบ
ค่ะ
เข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ
เข้าใจนะ
ค่ะ
อ้าวคุณผู้ชมครับปรบมือกับน้อยสักครั้งครับ
ขอบคุณค่ะ
ผ่านไปแล้ว3คนด้วยกันนะฮะช่วงหน้าพบกับโชว์ของหนุ่มหล่อของเรากันบ้างน้อง MM นะฮะพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาสนุกกันต่อครับไมค์ทองคำเด็กครั้งที่5รอบชิงชนะเลิศ
เพชรตัดเพชร เพชรตัดเพชรสู้กันที่แรงที่แกร่งและหัวใจ เพชรตัดเพชร เพชรตัดเพชรถ้าตัดไม่ไหววัดที่ใจใครของใคร มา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 ลุยกันเรียกใครได้ก็ไปต่อกลัวจะกลัวทำไมกันลุยให้สุดใจ
ติดตาม MV ฝ่าไปด้วยใจเพชรจากเหล่าศิลปินไมค์ทองคำทางช่อง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ด